สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม unsleepsheepracing นะ เกมวิ่งแกะค่าย Bitkub Chain นะฮะ เล่นเกมได้เงินจริง อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ด นะ อันนี้เราก็จะมากะเป็นการถอนเงินครั้งที่ห้านะ จริงๆเราก็ไม่ได้วิ่งแกะมาตั้งแต่ประมาณวันที่สิบแปดสิงหานะ เพราะว่าอ่าตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาแกะฟรีก็จะเล่นไม่ได้นะ <laughs> เราก็เลยไม่ได้เสียตังค์ซื้อนะอ่าแต่เราก็คงมีรายได้อยู่รายได้เกิดจากอะไร รายได้ก็ก็เกิดจากการ cooking การทำอาหารเล็กๆน้อยๆนะอ่าก็ที่ทำฟาร์มไว้สองตัวนะก็กอหญ้ากับเนื้อนะอ่านี้เราก็จะไปถอนแต่ว่าตอนนี้ก็ถามว่ามันได้เยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกนะอาจจะเป็น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง เค ยู บี นะตอนนี้ เค ยู บี ก็อยู่ประมาณ สามสิบห้า บาทก็ถือว่ายังได้อยู่แล้วก็ ไปเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้เราก็จริงๆแล้วเราก็คืนทุนนานแล้วนะเกมตัวนี้นะลงไปสาม เค ยู บี ตอนนี้เราก็ถอนมารอบที่ห้าแล้วเราก็คืนทุนหมดแล้วล่ะนะอ่ะเรามาถอนกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะแล้วก็เอาอาหารแกะไปขายนั่นเองนะนะไม่รู้จะรอบเดียวผ่านเลยหรือเปล่ามันจะ error หรือเปล่านะปกติชอบ error มากเลยนะอ่าจริงๆใครเล่นช่วงแรกๆก็ถ้าเกิดไม่ทำฟาร์มต่อนะก็คงได้กำไรกันหมดแล้วแม้กระทั่งสายฟรีนะโอ้โหตอนนั้นที่เคยมีข่าวแบบสายฟรีปั๊มกันแบบหกร้อย ไอ ดี เลยนะอ่าเดี๋ยวเราถอนเงินก่อนรอสักครู่นะเราทำการถอนกองฟาง หกพัน กว่าถอนอ่ารู้สึกจะเป็นเนื้อนะ สี่พัน กว่ารวมกันก็จะเป็นหมื่นอาหารนะหมื่นบริโภคนะรอสักครู่หนึ่งอ่ะได้แล้วนะน่าจะได้นะตะกี้เกมมันค้างนะไม่เป็นไรนะรหัสนี้เปลี่ยนกันได้นะไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้เป็นความลับแล้วก็ไม่ได้มีเงินด้วยนะ เอออ่ะรอเจ็ด task นะไม่รู้จะ error หรือเปล่าชอบ error task ที่หกนะ task ที่หกเนี่ยใครยังไม่เปิด pop-up เนี่ยก็ไปเปิดแต่ส่วนใหญ่เปิดแล้วก็ยัง error ได้ task ที่หกเนี่ยนะรอก่อนอ่ะ task หกแล้วปุ๊บนะเป็นศูนย์แล้วนะนี่ได้มาแล้วนะครับหกพันกองฟางนะนี่หกพันสองนะอ่าเราก็ต้องทำเหมือนเดิมตึ๊บได้ไหม error นะชอบ error ชอบ error นะ รอสักครู่นะ อ่ะ รอ tax เหมือนเดิม อันนี้เสร็จแล้วตอนขาย ตอนขายก็ต้องรอ tax เหมือนเดิม ตอนขายที่ร้านค้านะ โอ้ tax เยอะเหลือเกินนะ อ่ะ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปขาย ผลิตผลจากฟาร์มแกะแล้วนะ อ่ะ เหมือนเดิมนะ ก็ หกพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด นะ ตึ้ง นี่ เริ่มเหมือนเดิม อ่ะ รอดู อ่ะ อันนี้ก็ โอ้เมื่อกี้เกือบขาย อ่ะ ขายสำเร็จแล้วนะ มี หนึ่งร้อยยี่สิบหก แกะ อ่ะ เหลืออันนี้เนื้ออีกนะ เนื้ออีก สี่พันหก สี่พันหกร้อย อ่ะ รอสักครู่ อ่ะ เราขายเสร็จแล้วนะครับ สองอย่างนะ ทั้งกองฟางแล้วก็เนื้อนะ อ่ะ เราก็ต้องเป็นแรกเป็นแกะนะ ร้อยเก้าเจ็ดนะ อ่ะ เหมือนเดิม ห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดนะ โอ้ ได้ไม่กี่บาทนะ ทีเดียวได้เลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เอาเรือหรือเปล่า รอสักครู่เหมือนเดิม อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้แกะทองมาแล้วนะ <laughs> ยี่สิบเจ็ด เหรียญแกะทองนะ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นะ ขายได้เท่าไหร่นะ อ่ะ ได้เท่านี้นะ สองจุดเจ็ด เค ยู บี ก็ถือว่า เป็นเงินนะ อ่ะ ขายไป มาไป sell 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 นะ ได้ตังค์ยากเย็น อะไรเราก็ฟาร์มมาใหม่ได้นะ เรา confirm ธุรกรรมเหมือนเดิม อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็มีอยู่ ศูนย์จุดสี่ เค วี นะ ก็รวมๆจริงๆก็ได้มาแล้วก็ไปลงเกมไม่ได้นะ ลงเกม อ่า เนเจียนที่ จำชื่อเกมไม่ได้นะ อ่า โอเค ก็ลงในเกมนั่นแหละ โอเค ก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็เจอใหม่ อ่ะ อ่า ก็ใต้คลิปก็จะมีลิงก์เข้าเกมวิ่งแกะ มีลิงก์เข้าเกม อ่า แล้วก็ เข้าเว็บ เมกะแลนนะตลาดซื้อขาย เอ็น เอฟ ที นะแล้วก็สมัคร Bitkub Next แล้วช่องทางติดต่อข่าวสารนะขายของก็สักเล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครการเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้เวลาการสมัครยืนยันตัวตนได้บัตรประชาชนสามสิบนาทีนะความน่าเชื่อถือสูงนะเปิดมาห้าปีแต่ก็มีความเสี่ยงนะหาเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลกนะสามารถสมัครได้ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสองโลกเปิดมาแปดปีนะมี โอ เค เอ็กซ์ เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ยังไงก็ลองสมัครแล้วเทรดดูผมก็เทรดอยู่นะ KuCoin เวต้นน้ำเปิดมาสี่ปี Gate เดโอเวต้นน้ำเกิดมาสิบปีนะฟาร์ม คิว บี Coin หรืออื่นๆได้ L-Bank เวต้นน้ำเปิดมาแปดปีนะสายเกมนะอ่า Free to Earn นะ Roblox เกมสร้างรายได้นะอ่าโรโลคอยสายฟรีขุดเหรียญนะมีคอยมาเนี่ยคล้ายๆโรโลคอยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย